วิดีโอ เทศกาลพันไม้65ที่เมืองเลย มาเที่ยวกันนะคะเฮ้ไปกันเลย
ยี่
ตอนนี้มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเหมาได้จะเหมาหมดเลยนะคะ พอดีที่บ้านมีที่แค่200ตารางวา
อืม
<laughs> ที่200ตารางวาปลูกได้กี่ต้น
พันต้นได้มั้ง
ปลูกสักพันต้น เห็นกระโปรงไหม นาคราชกินลูกชิ้นหมดแล้วเหรอ
หมดละซื้อให้เพิ่มหน่อย
เอาอีกไหม You want some more?
Yeah.
Did you finish
Yeah.
for pork ball, right? You finish it? And how about ขนุน
เบิดแล้ว
ขนุนอะไร jackfruit
บักมี
บักมีบ้านค่อยอันภาษาเลยเอิ้นบักมีเด้อ
บักมี
บักมีเอาอันได้เอาอันในอันน้อย
เดเบิร์ด
เอาคือเก่าแม่นบ่ อันนี้สองอัน เอาข้าวโพด
แขนอิดเหรอ
ข้าวโพด ข้าวโพด20
แพง
ขนุนกินหมดแล้วแหม ย่างไปกินไปค่อยบ่ได้กินซ้ำ อันทุกอย่าง20ค่ะพี่น้องขามาเดินที่นี่นะคะ นี่เห็นไหมข้างหลังแคนดี้ทั้งสวนต้นไม้ทั้งของกิน ยังจัดอีกถึงวันที่เท่าไหร่นะแม่ ถึงวันที่15เด้อพี่น้องมาเด้อเมืองเลยนะ อากาศดีอย่างว่ามื้อนี้คนลุกเลยอย่างว่าขนาด summer หน้าร้อนเด้
บ่ใส่เสื้อหนาวมาดิสู
ยังอากาศเย็นมากขนลุกเลย40 บาทใช่ไหมจ๊ะ
แพง
แพงมาซ่าน อันขั้น ว่าปลูกเองบ่เป็นอย่าว่าแพง
You're so expensive. You call police now.
แม่นบ่แม่
จ้า
แล้วว่าตะปูจ้าอันปอกกินง่ายก็บ่ว่าดอก
ปลูก แม่นบ่แม่นปลูกบ่แม่นปอกง่ายเด้อมักมีนะเจ้าปอกจังได้บ่ให้อย่างติดมีด
<laughs> มันก็มีวิธีใครวิธีมันนะ
เห็นไหมทุกอย่างต้องมีวิธีเป็นของตัวเอง อันของค่อยนี้ใช้น้ำมันพืชทามีดก่อน แล้ววิธีการเอายางขนุนออกคือใช้หนังสือพิมพ์
ไม่ค่ะหนังสือพิมพ์ก็ติด ถุงพลาสติกค่ะ
ขูด ถุงพลาสติกใช่ไหมถุงหิ้วใช่ไหมแม่
จ้า
เห็นไหมเคล็ดลับใหม่เนอะพี่น้องเด้อเห็นบอมาทายเพื่อนแน่เนี่ยมาอุดหนุนเด้อขนม
20 บาทจ้า
แม่ค้างามๆมันบอเพราะ
ขอบคุณมากค่ะขายอยู่ตรงนี้นี่
ปกติขายอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย
ขายอยู่ตรงนี้ค่ะ
แหละค่ะ แต่จะอยู่เสาไฟตรงนู้น
ไม่ เอาบะแมนมีป้อมเส้นหนำบอดตะกี้นะ
โอ้เมื่อก่อนมันยังมีอีกเจ้าค่ะอยู่ใต้ต้นตะกกจ้า
แมนบอ อ๋อขายทุกวันอยู่แล้วพอมีเทศกาลเลยขึ้นมาอยู่ข้างบนเนาะ
จ้า จ้า
ปกติจะอยู่ตรงใต้ร่มข้างล่างนู้นแม่นบอ
ข้างล่างค่ะอยู่แถวแถวนี้แหละจะอยู่หัว
จ้า นู่นอยู่เสาไฟ
อ๋อค่ะ
จะอยู่ด้านข้างบน
ค่ะค่ะขายดีเด้อ
ค่ะ
จ้า
อย่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ลืม ปลูกต้นคูณเด้อ
จ้า
ไปแล้วจ้า